ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิโกกตูมนะค้ะ
นี่นะคะครัวแล ว
โอ้โหนะคะแม่ดานะคะ
สวัสดีแม่ดา กับพี่ลาวัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ
ย้ายบ้านแล้วค่ะ กลับ
ย้ายห้องย้าย
ไปไหน
ลาแล้ว
ห้อง
โอ
ครัวกลาง
้
ไม่ได้ลาไม่ได้ลา
วันย้ายบ้านนะ
โอ้
ลาไปพำนักพักที่อื่นตอนชั่วกลางคืน
ไปไหนนี่ จะไปอยู่บ้านใหม่แล้วเหรอ
โอ้ โอ้ยก็ลานั่นแหล้วขนไปขนาดนี้
อ้าวขนไปแต่ไปนอนนู่นแต่ก็ยังเข้ามาอยู่ครัวกลางเหมือนเดิมย้ายห้อง
ย้ายห้องนอน เออแต่แต่
อ๋อ
นอน
แต่ลาที่นอน
ย้ายห้องนอน
ลาที่นอนเฉย
ไปนอน ไปนอนบ้านใหม่
จ้า จ้า
ๆโอ
ก็ขอให้นอน้หลับฝันดีนะคะค่ะ
ไปไปเราไปส่งเราไปส่ง
อืม
ไปไปส่งแม่ดา
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จน
โอ
ลุง้บอกว่าอะไรนะ เดินบน ซ้ายอืม
เออ
ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่
อืม
ไม่ใกล้ไม่
แค่ไก่บินตก
บ่โอ้
อ๋อนั่นแหละ
เออเออเอาเอาเอา
ไม่ใกล้ไม่ไกลแค่ไก่บินตกเราอยู่
เอาเราก็จะไปตามไปส่งแม่ดานะคะ
นี่มองเห็นอยู่นี่
เออโอ
ให้ซุก้ด้วยไหม
นี่มีแม่ดา
ฮะ
มีกี่รถไปเอากี่คัน
โอ้ยแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายมีมุ้ง
เหรอนึกว่าไปเอาอีกสามรอบ
เหรอ
มีหมอนมีผ้าห่มแล้วก็มีเสื้อผ้าแค่นี้แล้ว
เหรอ ค่อยเห็นมันเยอะมากนะนะ
โอ้ย
ของใครมั่งที่เยอะนู่นน่ะ
บ้านก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
มันมีเยอะบ่
อือ
ของหลายคน
เหรอ
อืมของแม่พีของใครที่เขามานอนด้วยกันน่ะนะ
อ๋อ เหรอค่อยนึกว่าของเจ้าคนเดียว
ฝากไว้
อืมของค่อยมันก็มีแค่หมอนใบหนึ่งผ้าห่มผืนหนึ่งมุ้งอันหนึ่ง
อืม เอออ่ะ
แล้วก็เสื้อผ้า
อันนี้เราก็ไปส่งแม่ดานะคะ
ไป
อ่ะ
ส่วนแม่ดา
นึกว่าจะไปส่งถึงกกอก
โอ้ยไม่ไปกกอก
มีมุ้งลวดด้วยนะ
มาจากกกอก
เออ
โอ้เขามีไฟแล้ว
แล้ว
โอ
เออพอดี
้
พอดีอ่าเขาติดไฟมาแล้วเนาะ
มีไฟแล้ว ถึงแม่ดาถึงยายเนาะเพราะว่ามีไฟแล้ว
เออ
อ๋อ
มีไฟแล้ว
แม่ดาไม่ได้ย้าย
อ๋อแม่ดามีไฟแล้วเหรอ เป็นยังไงมีนอนเตียงเมื่อ
ใช่
โอ้ยนุ่มมากเลยเนาะ
คืนนี้ เหรอ
โอ้โห
อืม
เหรอ
แล้วก็หลับฝันดีไม่ปวดไม่ปวดหลังเลย
โอ้โห มันก็ไม่ปวดหลังแล้ว
มุ้งลวดนะอยู่ด้านในน่ะ มันมีมุ้งลวดนะ
ค่ะ
มีมุ้งลวดนะอยู่ด้านในน่ะเปิดหน้าต่างก็ได้
อ่า แต่ก่อน แต่ก่อนเคยคิดนะว่าอยู่กกอกกระท่อมเล็ก
มีมุ้งลวดอะไรที่จะกางมุ้งอยู่อะ
ไม่ไม่พูดถึงว่า
อ๋อ
แต่ก่อนอยู่กกอกนะบอกว่าเอ้ยไม่ไม่ต้องหรูก็ได้เอาแค่กระท่อมเล็กๆขอให้มีอะไรมี
โอ้โห บ้านหรูจัง
บังแดดบังฝนกันกันลมกันฝนก็พอแล้วแต่ไม่คิดว่าจะได้อยู่ห้องหรูขนาดนี้
อ๋อ โอ้โห
ปวดแขน ปวดเนี่ย
โอ้โห
พอแล้ว
ไปไปขนขนขน
เดี๋ยวให้เขาเปิดประตูให้
โอ้โห เดี๋ยวเขาเปิดประตูก่อนขนช่วย
อ่ะ เอาห้องไหน
แม่ดา ห้องนี้
ห้องนี้เก็บของเหรอ หรือนอนห้องนี้ ห้องนี้ห้องนอนเหรอไม่ใช่ห้องนั้นเหรอนอนไม่ใช่ห้องนี้แหละ
โอ้โห ไม่ใช่ห้องนี้ โอ้โห
เหรอ
มาดูห้องเขาสิ
ว้าวพัดลมก็มี
เหมือนกับโรงแรมเลย ป้า
อ่านี่ไง
ป้า โอ้โห
อ่า
โอ
ไปก่อน
เออ้ไว้ตรงนี้แหละ
เออ อุ้ย
ว่าเตียง
โอ้โ
ดังจัง
ค่อยตัวนี้
ห
โอ้
เออ
ตัวนี้เตียงแม่ดา ตัวนั้นเตียงป้าไทย
อ่ะไม่ได้
ขอบคุณค่
บ้าน
แม่ดา
ะ
มานะ
อันนี้จะ
อ๋อ
คะเพื่อนทุกคนก็ช่วยกันมาขนนะ
เป็นชุดลำอันนี้นะ
โอ้โ
คะ
อันนี้จะ
ห
คนช่วยกันนะคะ
เป็นชุดลำ
อ๋อ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะด้านใน
อืม
ทาสีทาอะไรแล้ว
อืม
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 เมื่อคืนนี้ก็ใต้แบบนี่แหละนอน
พี่ละวันนะคะช่วยกันขน
อ๋อ
ใต้แบบนอนใต้แบบไลฟ์สดว่ะโอ้โหปลั๊กก็อยู่ใกล้เลย
อืม อืมปักก็ดิ โอ้โหบริการที่ดีจังเลย
สบายเลย อืม
อ่า
โน่นปลั๊กตรงนั้นก็มี
เออ
โอ้แม่ดานอนนี่เนาะ
ติดตามด้วยกลัวจะอด
เออ โอ้
ตามด้วยสับปะรดด้วยนะ
นี่ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วย
บัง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 
อ่ะอุดมสมบูรณ์ไป
อ๋อ
อย่างนี้
ด้วยผลหมากรากไม้
อะไรเออเออโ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 อ
ก็ต้องเอามาด้วย
โอ
เฮ้ยของกินเอาไว้ไหนล่ะของกิน
อ่า อ่า โอ้โหมีมุ้งลวดด้วย
ขอบคุณมากมากค่ะ
มีมุ้งลวดสบายไม่ต้องกางมุ้งเลย
โอ้โหนี่มุ้งลวดนะนี่โอ้โห
เพราะว่ามีมุ้งแล้ว
ยุงเข้าไม่ได้เลยนะคะ
อืม
มีมุ้งลวดอ๋อ
ได้ถ้าเปิดประตู
ถ้าเปิดประตูแล้วเข้าได้
เหรอ ถ้าเปิดประตูเอ้างั้นปิด
อืมถ้าเปิดประตูเข้าได้
เราต้องรีบปิด
ปิดปิดปิดยุงจะเข้า
อืมยุงจะเข้า
โอ้
เดี๋ยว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 
อ่า
นี่นะคะเอฟ
ขังพี่รอมไว้เลย
ซี
อืม
ห้องแม่ดากับป้าในบ้านแม่ดานอนเตียงไหน
เตียงนี้ค่ะ
เตียงนี้เหรอตรงประตูเหรอ
เตียงนี้ผ้านั่นแหละ
ค่ะ
ป้าที่บ้านนอนเตียง
แล้ว
เพราะว่า
โน้นนะคะ
ก็เบื้อง
อื
เอฟ ซี
สวย
เพราะว่าแม่ดานั้นต้องเข้าห้องน้ำบ่อยไง
ม อืม
อื ม
เหมือนกันเลย
ต้องเข้าห้องน้ำบ่อย แล้วก็เลย
อืม
อ่าแบ่งกันคนละเตียง
อืม
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่ามันก็เป็นเตียงคู่นั่นแหละเนาะแต่ว่า
อืม
จ้า
อืม
จะได้มีช่องเดิน
อืม
อืม
เออแบ่งคนคนละครึ่ง
ปูเป็นไหม
เดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้า
ค่ะ
อ่ะปิดอ่ะ
เดี๋ยวแมลงเข้า
ปิดปิดปิด
ใช่
มีแมลงตรงไฟแล้วเนี่ย
ปิดปิดกราบขอบพระคุณนะคะ
เออ
ขอบพระคุณ
เออเออ
ไป
จ้าโอ
หมดหรือยังแม่ดา
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วโอ้โห
หมดแล้วของนิดเดียวเอง วันนี้รอบที่สอง
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
รอบแรกเอาผ้าห่มมา
อ๋อ
หมดแล้ว
อืม
ไปฝันดี
สบายแล้วแม่ดาสบายแล้วแม่ดา
ไป เดี๋ยวเราก็
แม่ดากับป้า
เข้าครัวกลาง
อ๋อ
ที่บ้านก็มาอยู่นี่นะคะเอฟ
อืมก็ดีใจกับแม่
ซี
อืม
ดาด้วยนะคะกับป้าไทยบ้านด้วยนะคะ
นี่ น้องเมย์มาแล้ว
โอ้เจ้าของบ้านมาแล้ว
นี่ มาพร้อมลูกอ่าดีแต่
สีแขกก็มาด้วย
โอ้โหเจ้าสีแสบก็หนุน
มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะ
ป้าด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเป็นไงแม่จะมานอนอยู่ที่นี่แล้ว
โล
สีแสบอ
จะมานอนนี่ไหมื
ม
เอาไร
อ
สวัสดีค่ะคุณลูก
ื
เฝ้า
ม
ค่ะ
ไว้ที่นี่ใช่เฝ้าบ้านเนี่ย
โอ้โห นี่นี่
จ้าสีแขก
อืมสีแสบ
โตเร็วเนาะน้องเมย์
อืม
สวัสดีค่ะก่อนลูก
นี่
สวัสดีค่ะโอ้โห
พรุ่งนี้หมอจะมาฉีดวัคซีนให้เหรอ
อ๋
อ่ะแม่ก็
เขา
อ
อยากหวัดดีนะแม่ก็อยากหวัดดีโอ้โห
มาฉีดที่นี่เลยเหรอ
โอ
อยากจะสวัสดีจังเลย
หลายตัวเนาะ
้ย อ่ะ
โอ้ทำแล้วดูกว้างเลยเนาะทำแบบนี้
อืม
ฉีดวัคซีนนี่คือวัคซีนอะไรน้องเมย์
เข้าไปข้างในแล้ว
อืม
น่าอยู่
รวมกับ แม่มันต้องฉีดพิษสุนัขบ้า
อ๋อ
ส่วนแม่มันหมอนัดอาทิตย์หน้าทำหมัน
อืม
ทำหมัน
ทำหมันเลย
อืม หืมทำหมันเลย
<laughs> ปิดประตูกันแล้วเหรอ
อ๋อ
หมายถึงว่าแม่เขา
โอแม่เขา
อ๋อ
ก็นั่นแหละปิดประตูแม่แล้ว
อ๋อ
อืม
เออ
แค่สี่พอ
ถ้ามีเยอะกว่านี้คงไม่ไม่เลี้ยง
ไม่ไหว
ไม่ไหว
อ๋อถ้าถ้าสมมุติว่าของบ้านเราถ้ามีเยอะเนี่ยเขามาขอนะแต่ว่ามันไม่เป็นไรหรอกเนาะมันไม่ใช่ของชาวบ้าน
ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมันชาวบ้านเยอะไอ้นี่มันไม่ได้ว่าอยู่แบบชาวบ้านแบบนั้น
เออ เออเขาอยากจะได้อย่างไอ้สีแสบนี่เขาขอเลย
พอดีไอ้สีแสบมีแต่คนน่ารัก มีแต่ตัวจำม่ำ
ดูเนี่ย โดยเฉพาะตัวดำที่เขาเรียกปากแปรเนี่ยเหมือนไม่ใช่ลูกหมาเนาะเหมือนเป็นแบบเป็นหนุ่มแล้วอะ
เออ เออ
สามเดือน
ตัวใหญ่มากสามเดือน
กินเยอะ
เออ
สามเดือน
ตัวใหญ่มากอะน้องเมย์
กินเยอะนะอยู่
อืม
เลี้ยงอย่างดี <laughs> แคลเซียมอย่าง
เนาะ
อืม
ดี
นมเยอะ
อืม
ใช่
คิดถึงตอนเป็นเด็กนะตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊เนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มแล้ว
แม่ก็เลยสบายหน่อยเบานมแม่ไปหน่อย
จะกินอะไร
จะกินอะไร
หิว
จะกินขนมขอกินขนมแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะเอา
ตัดกับพี่เมฆก่อน
เราจะเอาตับกับพี่เมฆ
อืม
ฝากพี่เมฆซื้อ
กินตับ ดูหลังอ่าง
อืม
ดูแล้วก็เหยียดเหยียดลิ้นใช่ไหม
เขาสบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยกินแล้วก็เล่นแล้วก็นอนกันดู
อ่า
ใช่
ป้าดาถ้าไฟอันไหนมันแยงตาป้าดาก็มาผิดนะคะ
ค่ะ มันคือสบายมันมีที่ที่เล่น
สวยเนาะแบบ ใช่มันกว้างเนาะ
อืม
อืม
กว้างเลยตรงนี้
แม่ดาบอกว่าเบาะนิ่มมากเลย
หลับครัวเลย
นอนไม่ปวดหลัง
ตัวกลางนะคะ
<laughs> จากที่เคยเคยนอน แข็งๆเนาะแล้วเรามานอนไอ้ที่นิ่มๆเนาะมันก็ผิดมาก
แต่ก็นอนสบายเพราะว่าเราเคยนอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
นี่ ทีนี้น่ะไม่เจ้ามานอนทีนี้น่ะรับรองว่า ตื่นน่ะสายแน่เลยเพราะมัน <laughs> หลับดี
มันสบายเหรอ
เมื่อคืนก็นอน
เออ
สบายมันนุ่ม
ตื่นเช้าเหมือนเดิม
เหรอ
ไม่ต่างจากเสื่อ
เออ
ป้าไทยบ้านพาตื่นแต่เช้า
เออ
มันเคยแล้วไง
มันเคยแล้ว
เออเพราะว่าอยู่อยู่ถ้าเราเคยนอนตั้งแต่
พอถึงเวลามันก็จะตื่น
เล็กจนโตแล้วเนาะอืมเราเคยนอนตั้งแต่เล็กจนโตแล้วเราก็นอนแค่ปูเสื่อใบเดียวแค่นั้นแหละ
เออ ไม่นะ ค่อยนะถ้าค่อยนอนที่นี่นะค่อยตื่นนะถ้าค่อยนอนข้างบ้านข้างในนะค่อยตื่นสายเลยตื่นขึ้นมาหูสว่างแล้วหรือมาดูนาฬิกาหกโมงครึ่งแล้วโห เออรีบแล้วทีนี้ทำอะไรก็เกือบไม่ทัน
ตัดแป้
ไปนะคะไป
น้องเมย์ก็มาดูความเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวไปดูน้องอุลตร้าแมนผสมยา
นกอุลตร้าแมน
เทพนะไม่ได้เนาะ
ไหนนกอุลตร้าแมนอยู่ที่ไหนเมย์
อยู่ที่บ้านแม่
เหรอ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมดมดมด
ได้อยู่ข้าวเหรอ
โอ้คุณอา บ้านมีไฟแล้วเหรอ
มีไฟแล้ว
นั่นแน่
อ๋อ
อะไรนะ
เอาเสื้อผ้ามาแล้วค่ะ
เอาเสื้อผ้ามาแล้วเหรอเอามาใส่นี่มาแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะใส่มาเรียบร้อย
ใส่รถมาแล้ว
โอ้
บ้านมีไฟ
ไฟมีแล้ว
ค่ะมีไฟแล้วก็เลย
เอามาซะเต็มคันรถเลยนะน้องเอง
อ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูบ้านดาก่อน
เข้ามาดูค่ะ
อ่า จ้ะ
เดี๋ยวไปดูน้องเมย์ โอ้โหน้องเมย์
พาผีแสบมาบุกห้องป้าดา
คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
นะคะ
นี่แหละเป็นคนมาบุกไฟ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ